โอ้สองร้อยหกสิบไว้ใจได้นะผู้ชม แฮ่ ไปแล้วครับ ออกคู่กันกับสองเจ็ด ดูซิว่าใครจะเด็ดกว่ากัน โอ้ จังหวะสับเกียร์ฮะ สองหกสองเจ็ด ไล่เบียดกันเลยแม่สองเจ็ดเขาอยู่วงนอกครับผู้ชม เสียเปรียบลายฮะ ปะสับทางตรงแล้ว โอ้ ได้แค่นี้แหละครับ <laughs> อุ้ย จังหวะสับเกียร์ เกียร์สิบ speed นะสำหรับสองเจ็ดเขา เอา ตอนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA Truck กับผมทินทบัณฑิต งานขุดลอกอ่างครับผู้ชม เดี๋ยวพามาดูเครื่องจักรแล้วก็สิบล้อของเรา หลายคนสอบถามมาว่า ปัจจุบันนี้ Sany ในรุ่นไหนที่มันเด็ด ก็เปิดตัวมาแล้วครับสำหรับรุ่น สองศูนย์ห้า เอช ดี พี ซี ส่วนคันที่อยู่หน้าเราครับเป็น สองร้อย ซี ถึงจะไม่ใช่รุ่นล่าสุดครับ แต่ก็ยังงอพอที่จะมีดีอยู่ นะ ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับ สี่สูบคอมเร็วเทอร์โบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้า ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ช่วงล่างแบบมาตรฐานนะ เจ็ดทับสอง บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม เครื่องยนต์บล็อกเดียวกับรุ่นพี่ฮะ แต่บ้านเรา คันที่ออกตัว สองศูนย์ห้า เอช ดี พี ซี อยู่ตรงไหนเนาะพอมีอยู่ครับเดี๋ยวไปรีวิวให้กันฟัง เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อน คันนี้ก็เน้นที่ ความประหยัดและก็ความคุ้มค่าครับผู้ชม โอ้ เสียงบุ้งกียังกริบอยู่เลย ยังนะยังไม่ดัง หลายคนบอกว่า Sany เนี่ยบุ้งกีชอบดังไว เสียงดังเร็วดังไวไปหน่อยพะนะ อ่ะอาจจะมีตัวแปรหลายส่วนฮะมันจะเป็นเรื่องของการตัก ตักดินตักทรายครับผู้ชม ทรายเข้าไปตรงสลัก มันอาจจะไปกิน เนื้อในของเหล็ก แปด เจ ครับอุ้ย แปด เจ นี่สู้หนืดดีนักแล้ว สองร้อยหกสิบ โอ้สะออนนะ แต่ละบุงกี เป็นงานทอยนะผู้ชมทอยขึ้นปากบ่อครับวิ่งไม่ไกลหรอกในแปลงนี่แหละ เดี๋ยวอยากจะดูแรงสามสี่สี่สักคันหน่อยแล้วก็สองเจ็ด ส่วนตัวในเรื่องของแมคโครนี่หายสงสัยแล้ว สำหรับใครที่มีรุ่นนี้เนี่ยก็เกือบแล้วนะเกือบที่จะหมดงวดแล้ว นี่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 มีรถบด Sany มา คอยบดทางเลยนะตรงไหนที่ เป็นหลุม เดี๋ยวบดให้เดี๋ยวย่ำให้ทางมันเละ โอ้ทรงเขาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย Sany เนี่ยกระจกบานหน้าครับแบบโค้ง ติดแอร์เย็นฉ่ำเหมือนกัน แม่เสียดายฮะสามสี่สี่ไปเข้าอีกซีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวซีกนี้เราจะมาเจอสองเจ็ด นี่กำลังมา ฟูโซ่ครับ การกลับมาของฟูโซ่ สำหรับเมืองไทย ในโฉมของหัวปลาดุกฮะ <laughs> บ้านเรานี่เขาเรียกกันมาแบบนี้ครับหัวปลาดุก มีส่วนที่มันคล้าย เหมือนเลยเหรอครับ ดูหัวเก๋งเขา คันนี้นี่ประกอบที่ ญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับฟูโซ่โฉมนี้ครับ สิ่งที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเรื่องของกระบะ แล้วแต่ว่าจะไปต่อที่อู่ไหนครับบ้านเราดังๆก็นี่เลย ค่ายสามมิตร ซึ่งปัจจุบันก็จะมีอู่ฮะ ทำทรงคล้ายๆกันก็เรียกว่ารวมมิตรครับ คล้ายๆครับแต่ไม่เหมือน งานวิ่งดินนี่ต้องสามรั้ว กำลังพอดีเลย โอ้ย เน้นๆนะผู้ชม ใส่ไม่เยอะครับ เอา เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้ยท่ายืนไหม เอาเรื่องอยู่ครับอย่างเท่อะ